ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุริศรีอุ้มขำกับรายการ เจ ซี ฟินิการเกษตรออนทัวร์นะครับ วันนี้ออนทัวร์มาอยู่จังหวัดตราดมาสวนพี่ศศินันท์ เข้ามาสวนปุ๊บนี่มาหยิบกล้องมาถ่ายไม่ได้เลย <laughs> ชุดนี้ชุดนี้เอาแมลงอยู่นะพี่ศศินันท์ เนี่ยพอเอาแมลงอยู่ปุ๊บเนี่ยครับดู
เพราะจะระวังมันเหมือนคราวที่แล้วเราไม่รู้ไง
อืม ครั้งก่อนนี่จะฝนฝนลากแล้วก็แมลงฉีดไม่ได้เนาะแล้วก็ปุ๋ยน้ำก็ไม่ได้ฉีดเนาะตอนนั้นนะ
ไม่ไม่
แต่ชุดนี้ปุ๋ยน้ำด้วย แล้วก็ยาแมลงด้วยครับดู ใบอะพอเลยอะพี่ศศินันท์รอบเนี้ย
พอนะ
เนี่ยรอบเนี้ยพอเลยเนี่ยทำลูก รอบปีนี้จะทำเท่าไหร่ก็ทำเลยเนี่ยดูดูชุดใบเขาอะ เนี่ยเนี่ยพอพอไม่โดนแมลงเนี่ยครับ เป็นอย่างนี้เลย เนี่ยมีมีชุดก่อนที่โดนแมลงหนักไปนิดนึง เนี่ย
เลี้ยงไก่แจ้
อืมเนี่ยในตอนนี้มีแต่ไก่แจ้นะที่มีรอยเจาะบ้างนิดหน่อย
ใช่เลี้ยงไก่แจ้
ไปจัดยามาเต็มๆเลยใช่ไหม
ใช่ ฉีดสลับ
<laughs>
เอายามังคุดมาฉีด
เออ
ฉีดสลับกัน
เนี่ยโอ้โห
แต่แต่มันจะเป็นทั้งทั้งมันไม่ทั้งต้นนะ
ครับครับ
พอขึ้นไปข้างบนอาจารย์มันไปอยู่ข้างบนเยอะไงก็เลย
เออ
นี่สั่งถังฉีดใหม่
อันนี้อันนี้ปลูกปีหกสองเนาะ
หกสองหกสองหกสาม
หกสามหกสี่หกห้าก็สามปี สามปียังไม่ถึงสามปีครึ่งนะเนี่ยเนาะ อืม โอ้โหเนี่ยชุดนี้เนี่ยชุดนี้แก่พอดีเลยนะเนี่ยชุดนี้แก่ก็จะประมาณ
สามปีครึ่งอ่ะที่ที่ที่พอพอถึงมกรา
อ่า
ถึงมิถุนาจะเป็นสี่ปี
อ่าถึงมิถุนามีสี่ปี
มิถุนาปีหน้า ใช่ มิถุนาปีหน้าน่ะสี่ปี
ก็มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาสามปีสี่เดือนอันเนี้ย สามปีสามเดือนนะประมาณเนี้ย โอ้ชุดนี้พอเลย <laughs> ชุดนี้สวยชุดนี้พอเลยครับเนี่ยถ้า ยาถึงเนาะ ไปจัดยาเป็นพันมาเลยใช่ไหม <laughs> กี่ขวดนะ <laughs> โอ้ยหมั่นไส้ครั้งก่อนเนาะโอ้โหมันไม่อยู่อ่ะ อือหือ
ตัวนู้นต้นก็สวยจัง
ตัวพี่เซนดู
ใบใหญ่อะ
แล้วใบเหลือเลยเนี่ยปีเนี้ยปีนี้ปีนี้จะไว้เท่าไหร่ก็ไว้ได้เลยถ้าใบมาสองชุดอย่างนี้นะ เนี่ย สองชุดอย่างเงี้ยจะไว้เท่าไหร่ก็ไว้เลยเนี่ย
ตัวนี้มันสวยตัวนู้นไม่ค่อยสวยยังเริ่มดีต้นนู้นอ่ะจานมาก่อนใบมันจะเล็กๆนะ
อืม นี่นี่ อ่าเนี่ยชุดนี้ใหญ่แล้วแล้วก็กลางกลางขึ้นเยอะ เนี่ยชนกันแล้วนะ
ใช่
ตอนแรกยังไม่ชนนี่ เนี่ยมารอบนี้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องคอยคุมยอดหน่อยละต้องต้องตัดใช่ตัดมาให้ชนครับ
ตัดยอดมันใช่ไหม อันนี้ตัดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นใบติด <laughs> ก็ตอนแรกก็จำได้มันยังไม่ชนเรามาถ่ายครั้งก่อนก็ยังไม่ชน
นี่ไง เนี่ยจานเนี่ยตัดใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ไอ้ที่มันจะชนกันเนี่ยต้องตัดแล้วก็ให้มันมาฝั่งฝั่งที่โล่งๆเนี่ยให้ให้เลื้อยมาฝั่งโล่งๆเนี่ย โอ้โหเหลือเชื่อดูชุดใบเขาอะ <laughs> ใบใหญ่เนาะเนี่ยบอก
ใบใหญ่
อยู่ที่แมลงอย่างเดียวเลย
ใช่ที่แมลงเพราะปุ๋ยมันปกติมันอยู่แล้ว
เออ ปุ๋ยก็ปกติ ปุ๋ยเราไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> ปุ๋ยก็ทองล้นกับสูตรหนึ่ง
แมลงถ้าแมลงมันจับปั๊บใบมันก็จะเสีย
อันนี้ก็ฮอร์โมนก็สูตรหนึ่งอย่างเดียวเลย มีแค่ยาแมลงเนาะเนี่ยเนี่ยโอ้โหดู นี่ชนมะนาวอีกแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวก็ตัดมะนาวทิ้ง
เออ รอบนี้มันชนรอบเลยอ่ะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ชน ฝั่งนี้ก็ชน
ตัดยอดตัดมะนาวทิ้งอยู่เรื่อยๆเลยนะ ตัดมันทิ้งไป
อืม เดี๋ยวดูกิ่งข้างในก่อนเนี่ย โอ้โห เนี่ย ต้นก็ขยายกิ่งก็ขยายนะ พี่ศาสินันหนึ่ง สอง สาม นี่สี่จับแล้วนะ <laughs> ต้นต้นนี้สี่จับแล้วเนี่ย อันนี้ อันนี้ใกล้มือ ใกล้มือป่ะเนี่ย มันถึงโตขนาดนี้ <laughs> อยู่ อยู่ชิดบ้านเลย
วันก่อนขึ้นไปตัดกิ่งมัน ตัด
เออ
แขนง
นี่ก็เอาออกไปเยอะแล้วนะเนี่ย
เป็นแขนงใบเต็ม
เนี่ยโอ้โห เนี่ยชุด ชุดนี้ได้หมดเลยเนี่ย พี่ศาสินัน
มันจะได้ไหมเพราะคราวที่แล้วมันก็เห็นมันมีทุก
เออ ก็เนี่ยต้อง
ถ้ามันเห็นมันติดเลย
ก็ต้องดูเรื่องฝน ปี
ติดลูกเดียว
ปีก่อนฝนมาลากยาวไง ปีนี้อย่างที่บอกว่าต้องใจเย็นๆ ถ้าฝนยังไม่หยุดยังไม่ต้องรีบเปิด ปีก่อนเป็นทุกสวนที่ว่าช่วงกุมภาที่ว่าฝนมา ปีนี้ต้อง ต้อง เนี่ย ต้องมาเล็งเรื่อง เรื่องธาตุอาหารกับดูฝน ต้อง ต้องฝึกดูพยากรณ์อากาศทางมือถืออ่ะ พี่ศาสินันดูเป็นยัง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวสอนดู เดี๋ยวสอนดู กดปุ๊บมันจะขึ้นมาเลย
ไอ้
ถ้าฝนยังไม่หยุดเนี่ยยังไม่ต้องไปรีบเปลี่ยนเขา แล้วก็เดี๋ยวถ้าฝนมาต้องฉีดสูตรสองแข่ง
ไอ้ยอดน่ะมันยาไม่ค่อยถึงแต่สั่งถังใหม่ <laughs> ยอดมันก็ถึงมันเลยเล็กๆก็ไอ้คือฉีดยาไม่ถึงไงหนู
อืม ครับ เออ โหกิ่งข้างนี่มันไปกี่เมตรแล้วนะ สามสี่แล้วนะเนี่ย
จะตัดออกเยอะแล้วนะเนี่ย
สามสี่เมตรแล้ว แต่ดีข้างในโปร่งก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเป็นราข้างในเลย ต้น ต้นไม่ ต้นไม่มี ตอนนี้ไม่มีเยอะ ดูละ
ไม่มีอ่ะ
อืม
เฉืองไม่เสร็จมันจะล้มเลย
นี่
เยอะ มัดโยงไม่เสร็จ
<laughs> เนี่ยต้นนี้ก็กิ่งใหญ่ขึ้นนะ เนี่ยเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
อันนี้ อันนี้ผิดตา อันนี้ก็ผิดตา เนี่ย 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 ชุดนี้
ตัดกิ่งออกเยอะ
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทันนะเนี่ย คิดว่าจะปีนี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ย
ตัดออกหลายกิ่งเลย <laughs> ตัดออกใช่
ชุด อ๋อ เนี่ยเนาะ เนี่ยเนี่ยทอนทอนออกไปเยอะครับ พอทอนออกไปเยอะเห็นไหมมันเลี้ยง
แล้วก็ตัดยอดก็ตัดเยอะเห็นไหมน่ะ
อ่า มันเลี้ยงกิ่งที่เหลือเนี่ย พี่ศาสินามันเลยใหญ่มากเลยนะ เนี่ยมารอบนี้มันชน แล้วก็เนี่ยดูรอบ รอบด้านเลยอะ เนี่ย เนี่ยดูรอบนี้เนาะ มะนาว นี่ ถึงนี่แล้ว <laughs> ดูเนาะ
ตัดใบตัดอะไร
ถึงลองกอง <laughs> เนี่ยดูยืดอะเป็นเมตรนะเนี่ย
วันนี้อาจารย์นัดอาจารย์มาจะให้อาจารย์ส่งไปซื้อไอ้พัน
เออ
พันทุเรียน
ได้ เดี๋ยวไปแวะซื้อกัน เดี๋ยวไปแวะซื้อกัน
<laughs> เพราะว่าโทรหาซื้อมามันไม่ค่อยจะดีอ่ะ
เออ เดี๋ยวไปช่วยเลือกด้วยพันเนี่ย โอ้โหดู
เอาไปปลูกข้างใน
เออ
เนี่ยตัดไปเรื่อยนะแต่งกิ่งที่ที่จะแต่งเยอะๆไม่ได้ก็ค่อยๆแต่งนิดๆหน่อยๆแบบต้นเรียวๆแบบเนี้ยตัดออกเนี่ย
เนี่ย ข้างในโปร่งดีครับ อ่าข้าง
ไอ้นั่นก็คือเพราะช่วงนี้เราจะทำลูก เราก็จะไปตัดมันเยอะไม่ได้ใช่ไหม
อ่า เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวประมาณสัก ดู ดูสักกลางกันยาเนี่ย ถ้าฝนเบาให้เนี่ยก็เปลี่ยนสูตรได้เลย ปีก่อนอ่ะ เอ่อ ถ้าฝนลงระหว่างมีดอก พี่ศศินันท์ต้องเอาสูตรสองอะฉีดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ปีนี้ต้อง ต้องจดไว้เลยว่า อย่างสมมติกำลังมีดอก หรือว่ามีลูก ลูกไข่ไก่อยู่อย่างเงี้ย ถ้าฝนลงปุ๊บสูตรสองนี่ต้องอัดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันจะรอด
อืม
อย่าง อย่างที่บ่อทองปีที่ผ่านมาเนี่ยชนเหมือนกันเลย แต่ว่าเขาฉีดทัน แล้วคนงานเขาเยอะ เขาระดมฉีดเลย
อันนี้มันมันทุเรียนเราไม่ใช่เยอะเราก็ทำเองได้
เออ อืมทำเองได้
บางคนก็บอกให้จ้างจ้างมันไม่รู้เรื่อง
โอ้ยเราเนี่ย นี่ถ้าไม่แต่งเองเขาไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้แต่งตลอดไง
ใช่ แต่งเรื่อยๆเนี่ยพอ
เนี่ยรู้เลยนะ
เอาแขนงแขนงก็ออกกิ่งซ้อนก็ออกแต่เนี้ย
<laughs> อ่า
มันยังเยอะอยู่นะแต่ปล่อยไว้ก่อน
อ่า
ใช่ไหมกิ่งที่ต้นอ่ะมันยังเยอะอยู่นะ
ยังยังยังนิดนึง ก็ไม่เป็นไร
ใช่
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ ปีนี้ ปีหนึ่ง
เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวค่อยออกทีหลังก็ได้
แต่ชุดเนี้ย ต้นเนี้ยก็ผิดจากที่ว่ามันเล็กเนาะ ตอนแรกมันเล็กกว่าต้นนู้นเยอะเลย
เล็ก เล็กตัวเนี้ยเล็กมากเลย
เล็กมาก
แล้วก็เหลืองใบเล็ก
เรื่องไม่เล็ก
เนี่ยพอเห็นมันเหลืองใบเล็กเราก็พยายามอัด
เออ อื้อหือ
ปุ๋ยปุ๋ยอะไม่ใส่ปกตินะแต่ว่า
ครับ
จะต้องฉีดฮอร์โมนอาจารย์ฉีดฮอร์โมนขึ้นที่ฮอร์โมน
อ่า ถ้าฉีด ฉีดถึงเนี่ยมันใบอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้โห พอเลยเนี่ย
ไอ้แบบนี้
ตอนแรกยังกังวลอยู่ พี่ศศินันท์ครั้งก่อนนะ บอกตรงๆว่ากังวลเรื่องแมลงว่า กลัวมันจะไม่ทัน แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยอุ่นใจเลยเนี่ย ทันแล้วเนี่ย
อันเนี้ยที่แรกมันเล็กแล้วก็
อืม
ปุ๋ยอ่ะมันก็ใส่ปกติ
ครับ
คิดว่าเป็นฮอร์โมนมากกว่าฮอร์โมนฉีดห้าวันครั้งหนึ่งห้าวันครั้ง
ครับ อ่า ครับ
ก็ฉีดแบบอาจารย์บอกว่าใต้ใบเหนือใบ
อ่า ฉีดใต้ใบ
ใช่
ทุกห้าวันเลยเนาะ ปั๊มหน่อยช่วงนี้
ปุ๋ยใส่น้อยหน่อย
เนี่ยทุกต้นพี่ศศินันท์ มีต้นไหนที่ไม่ค่อยแทงบ้าง
เนี่ยสวยหมดเลยนั่นต้นนี้ถ้าถ้าไม่ตัดยอดนะอาจารย์วิ่งไปถึงไหนไม่รู้
เนี่ยนะ เนี่ย
เนี่ยไปตัดยอดมานั้นน่ะ
โหแต่ชุดใหญ่ ชุดใบมันใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้นเนี่ย เนี่ย
อันนี้มันก็สี่ห้าปีอันเนี้ยอันนี้ปีที่แล้ว
อ่า อันนี้สี่ห้าปีเนาะ อันนี้ อันนี้ชุด
ห้าสี่ปีสี่ปีอันนี้สี่ปี
อ่าสี่ปี
อันนี้สี่ปี
เนี่ยโอ้โห
ถ้าถ้าปีถึงดูเพี้ยก็ยอดเต็มเลยเนี่ย
อันนี้หนึ่งชุด ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสองชุดแบบเต็มๆนะ คือทั่วไปเนี่ยหนึ่งชุดของเขาจะนิดเดียว เขาจะไม่เยอะขนาดเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยดู <laughs> ห้อยเลย ชน
ไม่
ชนมังคุดแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ
พอเห็นนี่เห็นไหมตัดออกนะมันก็
เอออ๋อนี่ โอ้ย ค่อย ค่อยชื่นใจหน่อย <laughs> ตอนนั้นแน่น ตอนนั้นแน่น
ว่าจะตัดตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยว
โอ้นี่ โอ้เนี่ยชนหมดแล้วอะ
ตัดหมดเลย ตัดหมดเลยเห็นไหมอาจารย์
อืม เนี่ย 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 ถ้าใคร
ต้นเนี้ยมันใหญ่มากเลยนะ
ใครไม่แน่ใจเรื่องแมลงก็โทรปรึกษากันได้ครับ กับเบอร์อาจารย์อนุฤทธิ์ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด เดี๋ยวไปแนะนำ
สำคัญที่สุดคือแมลง
อ่าสำคัญเนี่ย ได้พี่ศศินันท์ย้ำเลย
ใช่สำคัญที่สุดคือแมลง
เพราะปุ๋ยยาเนี่ยเหมือนเดิมตลอดแต่ว่ามันมีบางช่วงที่ว่า
ใช่
มัน drop ลงไปนิดนึงก็คือเรื่องแมลงแค่นั้นเอง
เกี่ยวกับแมลงพอแมลงมันกินยอดแล้วมันใบไม่ไปแล้วมันหยิกไง
อ่า เนี่ยครับ ดูถ้าถ้าไม่โดนแมลงเนี่ยใบมันจะไปอย่างนี้เลย
ใช่ใช่เนี่ยนะดูนี่ใบใหญ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โทรคุยกันได้กับอาจารย์อุริศครับ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด ศูนย์แปดห้าสองแปด
เกี่ยวกับแมลง
ครับเนี่ย
แต่ปีนี้สวยมากปีที่แล้วมันยังหยิกหยิกอยู่นะอาจารย์เนี่ยแถวเนี้ย
อืม เนี่ย ปีเนี้ย ปีเนี้ยเดี๋ยวต้องคุยกันทุกสัปดาห์พี่ศศินันท์ช่วงมีลูกนะ
ใบสวย เพราะเพราะช่วงนี้จะระวังไง
ตอนเนี้ยจากจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ระวังแมลง
ต้องคุยกันทุกสัปดาห์ ต้องสัปดาห์หนึ่งต้องสองรอบ <laughs> เออ
อันนั้นน่ะตอน อันนั้นปีที่แล้วน่ะปีที่แล้วมันไอ้เพี้ยไฟมันลงน่ะยังตัดออกไปหมดเลย
อ่าเนี่ย เนี่ยต้นนี้ก็โต
ไฟลง เนี่ย
<laughs> สัป
ต้นเนี้ยปีที่แล้วกับตายน่ะพี่เพี้ยไฟมันลงหมดเลยนี่ทำใหม่ทำใบใหม่
อ่า ครับ
ใบใหม่เนี่ยทำใบใหม่เนี่ย
ครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงมีลูกอ่ะ ต้องสัปดาห์หนึ่งสองครั้ง
โอ้ฮอร์โมนอ่ะถ้าฝนไม่ตกก็ทีห้าหกวันฉีดครั้งฮอร์โมนก็มัน
เออ
สองถัง
อื้อหือ อันเนี้ย อันเนี้ยจากเดิมทีที่ว่ามันโดนบังเนาะ มันโดนบังแล้วกิ่งไม่กลาง ตอนแรกก็ไม่กลางเลย เนี่ยพอ
แต่กิ่งแบบเนี้ยก็สวยแล้วเยอะบางทีมันเยอะเกินตรงนี้ก็เยอะเกินเนี่ย
เออ ครับ ต้อง ต้องซอยบ้างชั้นนึงเอาแค่สี่กิ่งก็พอครับ
อันนี้ก็ซอยเยอะนะแต่มันมันงามไง
เออ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจบวิดีโอนี้ก่อน เดี๋ยวจะยาว โอ้โห <laughs> สวยจริงๆ
เนี่ยต้นต้นนี้ใหญ่ดูที่เนี่ย
เออ แล้วกิ่งอ่ะ กิ่งใหญ่ขึ้นเยอะครับ เนี่ย
นี่ถ้าไม่ตัดยอดนะอาจารย์ไปถึงไหนนู่นไปอีก
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวให้พี่เสียเสนันพูดหน่อยว่าทางดินเนี่ยก็ใช้คือตัวทองล้นแปดสามห้าตัวเดียว
ใช่ใช่
แล้วก็ทางใบก็ใช้ เจ ซี โก หนึ่ง อย่างเดียวเลย
ใช่ใช่อย่างเดียว
อ่า คือไม่ อย่างที่บอกว่าพอลองเสริมมัน คือปกติเขาต้องคอยสะสมทุกใบชุดครับ ทุกชุดใบเลย
ที่
แต่ว่าของเราเนี่ยไอตัวทองล้นมันมีอยู่แล้ว มันก็จะสะสมขึ้นมาเลยทุกชุด ทุกชุดเลย
ที่เปลี่ยนแปลงคือยา
อ่า
ยาหมายความว่าบางทีเพี้ยแต่ละตัวมันลงแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน
อ่า ก็ต้องเวียนกลุ่ม
บางทีบางทีเพี้ยไก่แจ้
อ่า
บางทีมันอะไรมันเป็นห่อใบหมดเลยแล้วมันก็มีหนอนอะไรเงี้ย
อ่า จักจั่นฝอยอ่า
ใช่ใช่
มีจักจั่นฝอย
เราก็ไปซื้อแล้วก็ฉีดก็
อืม
สองอาทิตย์เปลี่ยน
เนี่ย อันเนี้ยอยู่
สองอาทิตย์เปลี่ยนตัวยา
อันนี้ทุกสองอาทิตย์เลยโอ้ถึงว่า
ใช่คือตัวยาที่ซื้อมานะสลับสลับไปสลับมา
อ่าอ่า อืม อืม ถึงอยู่เนี่ย
เนี่ยถึงไม่ได้เป็นอย่างนี้ปีที่แล้วมั้ง
เนี่ยดูอ่ะ <laughs> ดูดิสวยมาก นี่เคยผ่านมาต้องทักแล้วนะเนี่ย
นี่ขนาดตัดถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่ตัดยอดนะอุ้ยจานไปนะไปไกลมากเลยนะ
อ่า อันนี้ตัดคุมยอดอะดีหน่อย
ตัดประมาณสามเมตรนะ
อ่า แต่ว่าไปซื้อเครื่องฉีดมาใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่สั่งสั่งสั่งในเฟซ
<laughs> เริ่ม เริ่มสูงขึ้น
สั่งในเฟซ
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่ศศินันท์เนี่ยมาไม่ดูเนี่ย confirm เลยว่าเนี่ยคุมแมลงอยู่ปุ๊บใบมันไปอย่างนี้เลยเนี่ยอืม
ใช่ มันสังเกตดูนะอาจารย์ที่สังเกตดูมันมันเกี่ยวกับคุมแมลงมากกว่า
อืม คุมแมลงครับ
เพราะมันไม่ต่อยอดไง
ครับ
มันไม่ต่อยอด
แต่สวนอื่นเนี่ยเชื่อไหมพี่ศศินันท์ที่เราไปถามนะ ปุ๋ยเนี่ยเขาก็ใส่สองสามตัว ไอ้ทางใบ
ไอตัวเดียวเนี่ยปุ๋ย
อ่า ทางใบนี้เขาก็ใส่กันสามตัว อะมิ ตอนนี้นะที่เขาซื้อนะ อะมิโน สาลาย เหล็ก สังกะสี
ไม่คนอ่ะบางทีที่เขาเป็นแบบนั้นหมายความก็เห็นทุเรียนไม่ค่อยโต
อ่า
เหมือนกับคนเขาบอกว่าอย่างนู้นดีอย่างนี้ดีก็เอามาใส่
อ่า ครับ
เขาไม่คิดว่าเขาไม่คิดว่าเออจะต้องเขาไม่เชื่อเราพูดง่าย
อ่าอ่า ครับ แต่เดี๋ยวนี้คือสองตัวคือต้นทุนนะเท่าเท่าเท่าที่ผมมองนั้นน้อยกว่าทั่วไปในประมาณหนึ่งในสามไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะไปวัดอีกทีตอนเก็บลูกอืม
ก็ต้น ต้นทุนก็สามตัว สูตรหนึ่งสูตรสองก็ปุ๋ยแค่นั้น
อืม อ่าแล้วก็ใช้ฮิ้วเป็นประจำอ่า
เออตัวฮิ้วก็ก็ใส่หน่อยนึง
ฮิ้วป้องกันอ่า
ยี่สิบซีซี
อ่าใช่ใช่ฮิ้วก็ใส่ตามรอบ
แค่นั้นแหละ
เฮ้ยแต่ลาไม่ค่อยมีนะรอบนี้ไม่มีลาเลย
ไม่มีลาเลยแต่มันมีเพี้ยไก่แจ้เพราะว่า
เออ ไม่ไม่มีลาจริงๆเนี่ย
ฝนมันตกมันฉีดไม่ได้ไงถ้า
รถที่ตราดนี้ฝนไม่หยุดเลยนะ
ใช่
เนี่ย <laughs> โอ้
เพิ่งฉีดไปเมื่อวัน
เออลาไม่มีเพิ่งสังเกตว่าลาไม่มี เนี่ย ชุดนี้ไม่มีเลยครับ
นี่มีแต่เพี้ยไก่แจ้เพี้ยไก่แจ้
อ๋อแล้วข้างในข้างในแต่งโป่งไง ข้างในแต่งโป่งเลยไม่ค่อยเป็นครับ
เพี้ยไก่แจ้มันมาเร็วเนาะพอมาแล้วพรึดเลย
กาแจ้เร็ว ฉีดปุ๊บถ้าฝนล้างสักสองสามวันมาอีกแล้ว
ใช่เนี่ยนี่ฉีดตั้งแต่วัน
<laughs> เออ เนี่ยเนี่ย ฝากเพื่อนๆไว้เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าแต่ง
ฉีดตั้งแต่วันอาทิตย์น่ะเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ฉีดตั้งแต่วันเสาร์
แต่ง อันนี้แต่งเองหมดถึงข้างบนเลยใช่ไหม
แต่งเองหมดแหละแล้วก็กิ่งแต่กิ่งมันเยอะก็
<laughs> เดี๋ยว <laughs> ปีปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ฮะ
ปี
โอ้ยหกสิบสองเอง
หกสิบสองนี่ ปีนเองนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้บอกก่อนว่า
ยอดก็ตัดเอง
โอ้โห
ไปเรื่อยๆไม่ได้ปีนี้เดี๋ยวซื้อบันไดละซื้อบันไดใหม่ละ
เออ ครับครับ
อันนี้ปีนเอา
อือหือ
เดี๋ยวคราวนี้ซื้อบันได พาดข้างบนเลย
เนี่ยเนี่ยอื้อหือสวยสวยปีนี้